สบายดี
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
บ่ว่าแม่ปุ้งและแม่แวบแล้วบัดนี้
สองเอาน้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากท้องเฮาแวบแล้วก็ เก็บสุดให้น้องไปนุ่งนำเด้อพี่น้องเด้อสุดอันแม่ม่านนั่นแหละสุดคุ้มสุดมันนุ่งแบบนุ่งเล่นนุ่งหยังก็ได้พอดีว่าอ้นก็เป็นคนเตี้ยแน่พอท้องแวบมันล่ามพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเอาให้น้องแน่แล้วก็ ให้อันให้สร้างลี่ไปก็หลายสุดแล้วเนาะให้เมียสร้างลี่หั้นนะ อันนี้มาเก็บให้สาวนุกนำ
โอนเก็บเสื้อผ้าให้พี่น้อง
ให้ น้องสาวได้ใส่นำพี่น้องพี่น้องเด้อ
สิมาลองสุดเอื้อย
อ้นไป
เก็บให้
พอแวบแล้วมันผัดล่ามได้ จะให้เพิ่นหัน ลองใส่ให้เบิ่งเนี่ย สุดนี่หัน คนน้อยได้บอกให้ใส่ตั้งแต่เออบอกให้ซื้อ สุดนี่ค่ะให้นางนุกใส่ให้เบิ่งว่างามบ่นะ
เล่นเห็น
ใส่ให้เอื้อยเบิ่งแหน่ อันนี้ก็ เอาให้เพิ่นตัวนี้ก็
คืออยู่บ่พี่น้องลายดอก
ตัวนี้ก็เสื้ออ้นนี่แหล้วให้นางนุกนางนุกเพิ่นใส่หมดเป็นดอกไม้ดอกหยังหันงามได้พี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวสิลองสุดให้พี่น้อง
คือ เพิ่นคนขาวนะใส่หยังก็งาม
ลองสุดให้โอนเบิ่งเด้อ ซุปเลยได้พี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่าซี่เด้อ
คนขาวใส่หมดดอกไม้หยังนี่
โอ้เพิ่นหิวขึ้นผัวเอาเก็บหมดแล้วค่อยบ่เอาอันนี้
เอาอัน เอาให้น้อง
เอาเก็บหมดเอาไว้
หลายตู้เลยแหละ
หลายโตอยู่พี่น้องเพิ่นเก็บให้ เพิ่นว่าว่าสาวนุกหนึ่งคือว่าเอ้าลองมึงเด้อคือว่าคือกับเบิ่งไปนำกันให้
เก็บให้น้องสาว
เอฟ ซีเห็นนำกันพี่น้อง
บ่
ลุกแล้วนะ <laughs> ลุกยืน
เพิ่นนุ่งส่งขาสั้นอยู่ว่าเป็นหยังพี่น้อง
ลองสุดกันเด้อพี่น้อง
นางนุกเพิ่นคนขาวหั้นนะพี่น้องใส่แนวนี้แหละแบบงามมันนะอย่าคืออันคุณนาย
คนคือเนาะ คนมันคือเนาะ
<laughs> แนวได้จังว่าไปใส่อันอันใส่เดี่ยวมาจังมาลองแต่ละโตจังฮู้ว่าตัวมันงามบ่งาม
เป็นไงพี่น้อง
นี่เด้ นางนุกเพิ่นใส่คือพี่น้องเอ้ย
อ่าคือว่าเออว่าคือเอาคือ
คือให้เพิ่นเอามือใส่เด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยผัดอันป่องมาเพิ่นผัดยังบ่ทันเฮ็ดมันเลยจ้ะอ้นผัดเฮ็ดมันแล้วก็คือสิบ่มีโอกาสได้ใส่หมวกกระโปรงแบบนี้
เพิ่นว่าป้องว่าซั่น
อืมก็เลย เอาให้น้องสาวซะ
ถอดได้บ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
คัน
<laughs> ถอดก่อนเด้อลองลายโตก่อนเด้อพี่น้อง
คันเอาไว้ให้อันนางอ้นก็ เพิ่นผัดยังบ่มีครอบมีครัว <laughs> จักยามใดอันนี้ผัดยังว่ามีโอกาสสิได้ป่องอยู่เพิ่นมีผัว
นุ่งเล่นก็ได้พี่น้อง
นุ่งเล่นก็ได้สุดแนวนี้นะ
นุ่งแบบไปเล่นไปหยังไปเที่ยวนะก็ได้พี่น้องสุดเลย
อ้นพอคนเตี้ยใส่แล้วมันผัดลามเลยเด้
เพิ่นบ่จำกัด
สุดมีแต่ผึกงามๆก็เลย โอ้ยเอาให้น้องนี่แหละหอยไว้ก็หอยไว้ละล่านะเพราะมันหกละล่า
นะ
เอาให้น้องมาใส่
ลองเด้อสุดหนึ่งผ่านไปพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ใส่เดี่ยวก่อนไป เอาตัวที่หนึ่งผ่านไปตัวที่สอง
ไปเปลี่ยนไซส์เดี่ยวมากก็เด้อพี่น้อง
ให้เพิ่น เอาใส่เดี่ยวใส่มันจังบอนหั้นนะมันจะเฮาจังเห็นความอันมองเป็นส่วนอันสัดส่วนว่าอันงามมันขี้ได้เนาะ
แม่น ดึงข้างในลงนำเลยพี่น้องเลย ส่งขาสั่นลองสุด
อันตัวใหญ่กับปกติไว้ให้น้องอ้นน้อยข่อยไปดอก
ว่าสั่นว่าซี่มัน
เออดี
ลองสุดเด้ออ้นเก็บให้พี่น้อง สุดสุดแรกผ่านไปนี่คือสุดสองนะจ๊ะพี่น้อง
งามได้พี่น้องเอ้ยค่ะ นางนกใส่ตัวใดก็มีแต่ตัวงามๆเปิดพุงออกพี่น้องน้องท้อง เดี๋ยวเอาใส่
ฮะ
ผู้เอื้อยก็บ่ได้ปรุงแล้วล่ะแวบแล้วล่ะ
ปันแล้ว
ส่วนมากอัน ถ้าบ่ปรุงก็อ้นมักใส่เสื้อยืดเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยได้มักใส่กระโปรงกระเพงแนวนี้
กินข้าวอิ่มมากินนี่มาให้ลองสุดพี่น้องไปเข้าคลิปก็อ้นน้อยมากินนี้
มักใส่อันนั้นใส่ส่งกับอันเสื้อยืด นอกจากพุ่งยังใส่แนวนี้เก็บไว้ก็เก็บไว้ละล่านะจะสิเก็บไว้ให้ไผมีน้องสาวอยู่ก็แล้วให้น้องซะ
ลองสุดพี่น้องเอ้ย ลองเด้อ
งามก็มีแต่ตัวงามของใส่บ่ได้อันนั้นเนาะบ่กี่เดือนหนึ่งเนาะ ซื้อมาก็ได้
ลองแบบอย่างไวเลยพี่น้องเพราะว่าหลายสุดอยู่
ใส่กับส่งอันนั้นเลกกิ้งเอาเด้อ ซื้อเลกกิ้งใส่มันจังบ่โป๊
เนาะ
เพราะว่ามันอยากบางทางลุ่มค่ะ
มันอันนี้มันสั่นเลยพี่น้องเลย
อืมมันสั่น
เราก็ดึงลงน้ำ เลยพี่น้อง
อืม เอา
อันนี้ชุดที่สามนะจ๊ะพี่น้อง
บ่ได้ซื้อเลยเจ้านะสุดกระโปรงนั่นนี่นะ
นะชุดที่สาม
ลายปานนี้แล้วเจ้าสิซื้ออยู่บ่เอ้า
อันนี้คือชุด ที่สี่จ้ะพี่น้อง ลองไปทีละสุดเด้อจ้าเอ้ยโอนมาเก็บเสื้อผ้าให้ก็สิบ่ได้ซื้อละพี่น้อง ปันกันนุ่ง ส่วนหลายส่วนหลายส่วนมากก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยโอน
นุ่งนุ่งน้ำเอื้อยเสื้อสันในก็ยังนุ่งน้ำ มาเห็นน้องยังยังใส่อยู่เสื้อสันในที่เอื้อยเก็บให้แต่ปีกายนี่ ยังได้นุ่งอยู่
ยังได้นุ่งแล้วเนาะเนาะ
มารอบนี้เก็บให้อีกพี่น้องเลย นุ่งน้ำกันได้
บ่ได้ค่อยซื้อพี่น้องใส่ได้เบิด
ให้บักลายๆนะปีก่อนนะสองปีแล้วบ่ฮะ
ประหยัด เออสองปีแล้ว
เก็บให้
สองปีน่ะจะได้
แต่สุดเมื่ออันหอบเมื่อมหาไซเครื่องหลายๆนะพี่น้อง อันนั้นก็พับลงในเอิกค่ะพับลงในเออ นี่ดิ
มัดแต่พี่น้องมัดทางหลัง
บ่ถือผ้าก็ใส่ได้สุดแนวนี้นะ
ไปเที่ยวทะเลแบบนี้ค่ะ
ตัวนี้นะแน่อยู่ตัวนี้นะบ่บางปานใด
นี่พี่น้อง สุดที่เท่าไรล่ะสี่สุดที่สี่
งาม
นี่มันสุดที่ห้าบัดนี้เอ้าแต่ลายดอกพี่น้อง
อืม อืม ลายดอกแล้ว
แต่ลายดอก
ใส่ไปเลย
สั่นว่าสิแล้วพี่น้อง ลองหากล้องเลย มันมีสิบทางหลังแล้วบริหีดเลยซุปเลย
เออซุบเลย บ่ต้องฮีดดอกซุบเอาเลย เอาไว้ใส่
ชุดที่ห้า ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่ห้า
เอาไว้แต่อันโตใส่แบบนุ่งนอนตัว เอฟ ซี ฝากให้นะตัวมันอ่อนๆเนี่ยค่ะเจ้าของเอาไว้ใส่เองอ่ะ อันนี้ชุดอันนี้มันขับได้ใส่มานำมือนี้นำมือนี้ชุดตัวเจ้าเจ้าของซื้อเองอันนี้ค่ะ
มันหมอก
ก็เลยเอาให้น้อง ชุดตัว เอฟ ซี ฝากให้ฮะ เจ้าของเอาไว้ใส่
อืมพี่น้อง
มันแปลมันนี่ เออตอนนี้แห้งงาม
ยืนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
น้องสาวใส่มีแต่ตัวงามๆคือ
ตะมุตะมิตะปุตะปิ เหมือนคนท้องเลย พุงออกกินข้าวกินนี่พี่น้องเอ้ย
ถ้าอ้นน้อยใส่ได้ก็สิปันให้อ้นน้อยนำซะดอก นี่แหละ ลาบปากนางนุกผู้เดียวเลยซะ
อ้อคอยหุ่นดีเนาะ
<laughs>
หุ่นเต็มคอยหุ่นเต็มเด้
นางอ้นกับเพิ่นสิได้เสืออันโตเอ้ยนุ่งอันต้มเหลี่ยมต้มเหลี่ยมแหล้ว ไว้ให้เพิ่นนุ่งนอนหั้นนะ
ชุดที่ห้า
น้าสาวก็ได้จักสุดสองสุดกับส่งสามโตเอาให้
นี่ชุดนี้
อันนี้สุดนี่ค่ะสุด เอฟ ซี ฝากมาให้เอ้ยนุ่งตัวนี้ สุดตัวลายดอกอันนี้ค่ะเขาเคยซื้อเอง
มา
<laughs> อันนี้เอฟซีฝากให้
ลองลอง น่ารักทั้งตะมิ่
แบบอาอ้นเป็นให้นมให้นมลูกอยู่นะก็เลย เพื่อสิได้นุ่งก็พอแห้งก็เลยเอาให้น้องนุ่งซะ
คือตุ้ยเนาะเข้ากล้องจ้ะกระตุ้ยอะไรแล้วเต็มตะมุตะมิ
อันนี้เสื้อตัวนี้เสื้อ เอฟ ซี ฝากมาให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายทอดกันไปเนาะดีกว่าเฮาพับไว้ในตู้บ่ได้นุ่ง
ลองเลยพี่น้องชุดที่หก
ให้เอื้อยน้องนุ่ง
ปึ๊บ
ลูกหลานนุ่ง เก็บไว้เฮ็ดที่ช่างเสื้อผ้าบ่แม่นแนวสิเก็บไว้ <laughs> คันบ่ใส่แล้วก็ให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งไป
ตัวนี้ ลองดูสีส้ม
เพื่อสิลูกสิออกนมเสือเป็นปีปีกว่าเนาะ
อันนี้คือสีส้มนะจ๊ะพี่น้องโซโซบาจังหน่อย โซบาค่ะหนึ่ง
อันนี้เอ้ยก็ยังหมักได้เสือตัวนี้นะ
มา
เออ
ไปลดหุ่นอีกหน่อยหนึ่งพอดีงามเลย
เสือตัวนี้เอ้ยก็ยังหมักแต่ว่าให้ตัวใส่ซะตัวใส่งาม เอ้ยเตี้ยมันบ่คือมันคือมะขามสั่น
พอดีนี่จะใส่นี่ใกล้หัวเข่านี่
เออ
จะใส่อ่ะใกล้หัวเข่าเอาไปใส่แล้วลืม
ไป เอ้ยใส่ ประมาณหัวเข่าแล้วเอ้ยใส่
เอายัง เออ
ลองสุดก่อน
ลองสุดก่อนเด้อ ลองสุดก่อน
เอาสีเหลือง ใส่สีเหลืองมานี่ สีเหลืองตัวนี้ก็ เอฟ ซี เด้อผากให้อ้นนุ่งเด้อ ได้เห็นกระเจ้าว่าว่าอ้นนุ่งตัวนี้หันคือผ้าขี้ริ้วว่าซั่น สิผ้าขี้ริ้วในรายกระยาได้เพิ่นผากมาให้แล้วเฮาก็ต้องนุ่ง
แม่น่ะ
ข้อยเห็นอยู่ในช่องอื่นดอกเขาเว้าเขาเอาไปเว้าว่าชุดตัวนี้คือผ้าขี้ริ้วแต่ข้อยใส่ข้อยก็ว่าข้อยงามอยู่ได้ข้อยใส่ตัวนี้
ลองตัวนี้ก่อนนะ
<laughs>
สวยงามบ่
ข้อยใส่ข้อยก็ว่าข้อยก็งามอยู่เอ้ย
มันยังบ่เฮ็ดหยังกันน่ะนะทางนั้นน่ะ
ข้อย ไผสิใส่ผ้า
รีวิวรีวิวเพิ่นเก็บเครื่องให้
อ่าแต่แม่นว่า
เอาแวบเลยเด้ซะ
เนาะ
และอีกอย่างนึงให้นมลูกอีกสิไปหื้อแต่กระโปรงขึ้นมาให้
แม่นความนางอ้นว่า
บ่ได้นุ่งเด้ซะ
เด้ตัวนี้หับไปซื้อกับน้องสาวแล้วตัว
เฮ็ดบดแล้วเอามาให้แล้วก็ว่าหลายเติบมาแกงรวมกันนี่
อันนี้ฮะงามเด้อพี่น้องสุดนี่ฮะเด้องามเท่าแต่ว่า
คืออยู่บ่พี่น้องตัวนี้
งามเด้อพี่น้อง
อ้นเป็น อ้นหาเป็นคนนั่นโตเตี้ยนะใส่แล้วมันลามแหละ
ตัวเตี้ย
ให้นางนุกใส่มันจะคือ
คอยแล้วได้พับได้มัดเอาอะนะ
<laughs>
อ่าได้พับได้มัดเอาในคลิปมันโตข่อยไปเว้าอันไรสาระอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่เขาเอาข่อยไปเว้านะ
ไปเลย
นางนุกใส่งามงามได้สุดนี่อ่ะนุกมาใส่ใส่ให้เพิ่นเบิ่ง
ตัวสุดนาทีละ
ใส่สีเหลืองขึ้นขึ้นได้น้องสาวนะ
ใส่ข้างได้ก็ได้นั่นบ่
รับ
เอาแบบสี่เลยเนาะ
งามได้เออ
สี่เลย
เพิ่นเพิ่นให้เฮาแล้วเฮาก็แบบเฮาให้ลูกให้หลานเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ถิ่มอะนะพี่น้อง
ห้าจังสี่เลยซะ
มันใส่เป็นกระโปรงมันเขาอยากหัวควันโน่นเป็นยังว่าคนเตี้ยหนุ่งเนาะมันแบบ อันนี้ยังว่าเนี่ยเขาเพียงหนาแข้ง เอ้ยผัดพี่ช้างผู้ลามอยู่โหอยู่ลุ่มโห เดี๋ยวมันก็งามอยู่เป็นระบายเนาะนุกเนาะ เพิ่นเอาให้เฮาแล้วเฮาก็สิอันนั้น
สีเหลือง
เฮาก็เอาไว้นุ่งเฮาก็ถ่ายทอดไปต่อเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาบ่ได้ใส่แล้ว
แม่ให้แล้วน้องเมฆให้แล้ว
ให้แล้วลูกชายก็ให้แล้ว ยังอีกสองสุดนี่ยังลองยังบ่แล้ว สุดนี้สุดนี้ อ่ะ โอ้
แม่พี่เลอนะ
ยัวโซนต่ำขอบคุณกินบ่
เออน้องนัดอุ้มถ่า
อ๋อ
น้องนัดอุ้มถ่าเอาเอาเอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลองมาแล้ว ลองแล้วแล้วบัดนี้
เอา อันนี้เจ้ายังบ่ได้ใส่เอ้ยเบิ่งซับได้
เอาใส่ใส่ใส่
เอาใส่เลย สิตำบ่โอ้
ให้สนุกตำเขากินแล้วบ่
อยากเด้
เจ้าสิกินได้บ่
กินกับน้ำปลาได้บ่เนาะ
ถามอีแม่ผู้ใดจะไหนอีแม่คนมา
เอาสุดนี่พี่น้อง
เอา
สุดนี่พี่น้อง
อันนี้หาสุดนางน้อยได้ซื้อให้อันนี้ นางน้อยซื้อให้
แค่นี้ โอ้ย
เฮาก็ถ่ายทอดไปต่อพี่น้องเอ้ย
ไอ้เฮ็ดหยัง
น้องนางน้อยซื้อให้
ตกใจ
ดิเอองามได้นางเลยใส่สุดจังก็งามเนาะ
อุ้ย
นั่งลงเลย
มันเต็มเลยอ๋อยันเพิ่นบ่เห็นเด้
เออยันบ่เห็นความงามพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นยังบ่เห็นสุดเนาะเต็มส่วนเนาะพี่น้อง ก็ลองให้เพิ่นเห็นหมดทุกส่วน เออว่าใส่แบบนี้แบบนี้คือบ่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้นุ่งดอกสนุกอะล่าสุดนี่หาสิสิใหญ่แหน่น้อยหนึ่งมันก็เพิ่งเบิ่งเด้อหาสินุ่งลองให้
มันเพิ่งวึ่งอีหลีตัวนี้นะ
แต่ว่าสินุ่งลองให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
มันเพิ่งเวิง
มันเพิ่งเบิ่งมันไม่มานเด้
เออมันเพิ่งวึ่งแห้งอีหลีหรอ
อยากกินนม
เออเออเอาเอาไปก่อนแล้วบ่ได้ลองแล้ว
ไปไปพี่น้องเอาเอาลาก่อนซะบ่เปลี่ยนดอก
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้า
จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย